น,น,นี่คือบอดยูบอนอนไฟสองกองนี่ขักเลยเอาสบายดีทุกคน ตอนนี้เข้ากันอยู่ในป่าทุกคุณเลยนี่พาย่างป่ามานอนก่อนทุกคนเลยโสมนี้ล่มนะต้องนอนบังหินนิดนึงนะทุกคนเลยไปย่างไปทุกคนเลยคนเนีเ่ยป็นเลยบนนั้นนี่คือสีคักทุกคนเลยพอร่มมันมาตั้ทุกคนเลยเพรามันตั้ทุกคนปุ๊บมันไปถือก้อนหินนะมันกระลมมันกับขึ้นถึงแต่คอยสนอนอยู่มง เตอหินนี่ทุกคนเลยอยู่มรงนี้อ่าวทุกคนเอ้ยนี่ด่างไฟนี่ทุกคนเลยนี่ด่างไฟมรงนี้แล้วก็าวารลมพัดมาปุ๊บมันกระบ,บอกอาณาพัดอ,อาณาไฟเข้า เมื่อแรกน่คอยคิดว่าค่อยสืดังไฟจากสองกล่องนะไปค่อยสืพวกนี้และทางพวกนี้ออกแล้วกระดังไฟอู่พันอันนี้แพนทีหน,น,นึ่งทุกคนนะเพราะบืกอึ้นนี้นี่หนาวแห้งรีรอเลยจนมีสมาธิจะนอนได้ก็เลยว่าเอา้ามาไปยังมคกรครบคัน อันนี้มีหอยมูปาอคณหอยมูปาดูดในโซงน้าฝนอันนี้นบอกเพียงขอ,ชอยชิน้นี่มองนี่ก็สะอาจาดีทุกคนเนะพล็กดีฟืนกับน,น้ำมันนี่มาดังเลยโอเคจุดทุกคนเลยะทุกคนเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนมาดิ <laughs>

โอ้แต่นี่มันเมนหนึงมาเลยทำเมนเหนแต่นี่ห้อยไก่ป่าดีกว่าันี่ะโอเค หมดอยู่ห้องอยู่นี่เดี๋ยวค่อยจะทิ้งลงง่ายดีนี่ึบนี่นี่ Hey eh. mừng lấy nhạc nhau của máy coi Okay. ดังไฟแล้วยุ่งกวนทุกคนเลยแล้วก็ะน,นาวพร้อมไว้ รอทาคำๆยู่ไนทุกคนเลยปลาหนกินขี้เข่าเลวทุกคนเลยฮะอยู่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ทุกคนเลยมันบังลมแน่นะแล้วก็เาค่อยไปในพุนปุ๊บกันเลก็จะได้เห็นต้นไม้เต่ามันสว่างสว่างตาเลยนะแต่เว็นเริ่มตกดินแล้วทุกคนเลยดังไฟดังอยู่หันกอนพอจะนอนปุ๊บเราก็เอามาดังอยู่นี่มาเข้าไว้เมื่ออื่นทุกคนเลยเมื่ออื่นเราได้ลามกินได้เมื่ออื่นนี่ได้ทุกคนเลย Okay. ตั้งมานีอันนี้เอาไปหาฟันป่ามันทุกคนเลยกสิหาตัวยิง่ง่ายเลยนะมันจะกินแซบมีเนาหาทุกคนเอ้ยมากอัหากีตาป่านี่แหละง่ายดีเนี่ย แถวๆนี้แหละประกันเสียงกควาก่นี่ค่ะพระเวดน่าจเป็นโมกันอย่างนั้นตทุกคน

ठीक है तो नहीं वीडियो तो नहीं दिखियो यहां नहीं है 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 नहीं नहीं ओके जो นี่เขาในเล็กเขาทำแล้วอุ้ยโอ้โหแล้วตัวนี้ตัวนี้ตุนคนด้วยตุนี้ก็แม่นนี่ตัวนี้ก็แม่นนี่เฮ็ดว้ายโอ้ตัวนี้ยมีหนึ่งตัวนี่โดนหนึ่งตัวสองตัว สามโต๊ของตู้ที่สามนี่มันใหญ่ ไม่น้อยมันมาหลักถือว่าโอเค่เอาจากสามที่โต

Okay. Wow, wow, good morning, good Okay, they left. ิม hey, ีเอานะนี่ป่อยมันมันน้อยพูด่นี่นี่นี่เดี๋ยวซะดนี่พอ เขาเลยนี่เห็น,น,น,นี่โอ้ยขับไปก่อนี้อไฟกันเลยก่อนี้อ้ายู่ป้าก็ขักวันเทุกคนแต่วันหนาวแห้งนะทุกคนวันนี้ก็นกหนาวหนาวเลยอ่ะบอกไปงี้หนาวก็ได้ก่ขอกองไฟหลาย หาเฉพาะได้กินทุกคนเลยไม่ได้ลงในหลายอ้าวเดสมีแล้วทุกคนนะมีกระปูกน้ำพร้อมไล้ว้าวว้าวไม่เลยทุกคนไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว,ลวโอ้ย สุกบอลสุกบอลสุกบอลโอเคทุกคนว้าวสุขละโอเคโอเคโอเคอืม โอ้โหมันบทตีเจคือไม้บ้านทุกคนอะนี่เป็นไม้กระตูนทุกคนเลยโมมีอย่างผูทุกคนเอ้ยเอาเลยนะผูง่ายดีนี่ะ,ะกินเพียงไฟพร้อมนี่ ปูกะเกิดสนินนึ้อไม่ยากตะกุนปูกะข้าปงบมือก็ได้เลยมีอยู่ได้นี่เอาวงเว้นนี่ ทีอเรืทุกคนน่ะอืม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 กดีทุกคนนะ เขาหลามี่ชื่อพอ่อ,อ,อ,อขินืมกรอบดีขมมิงปลากระงเนี่ย เขาจี๋นะทุกคนอืมเดฟิวดะสิงไสยพอมสิงไสยพอม ีพ <tem PR U Valerie> ่อชี้ได้เอาใบบานมาปูนี่แหละทุกคนเนี่ยใบบาปูนี่แล้วก็เอาวันปีนี่ให้เป็นหมอนทงนอนจะให้เป็นผ้าต้องให้วันนี้แหละทุกคนเนี่ยมีไว้หมดเลยแล้วก็ด่างไฟอยู่นี่ด่างไฟอยู่นี่แล้วก็ด่างไฟอยู่นี่เอาไว้ทุกคนเนี่อ้ย

ใส้บ่บอโอเคเลยพูดนะนี่นี่โอเคได้ป่ะนี่นี่คือบอดยูบ่บานอนนี่นุ่มอยู่นะทุกคนนะถ้าเอาใบนี้นะถ้าใบนี่มันจะยับยับได้นั่งน,นะผมเป็นยังเอาไปมา่มีหลาย

ขอทานทุกคนเลยไฟสองกองนี่ขักเลยนี่มานี้ทุกคนเลยนี่ข้าวหลังไฟสองฝักขังถือว่าอุ่นได้แล้วก็ลมทั้ง้าเขาอีเลยเขาคิดว่ามันก็น่าจะโอเคเพราะว่าลมมันมาทั้งทึงๆแล้วมันไก่เขาเลยนะ โอ้ขอททาทุกคนขอท้าได้สาเหตุที่ถือเกือบนี่มา <dentro S 1> ทุกคนเลยหนึ่งยันงูเขาเย็บงูนี่ผมเป็นยังไ้เทางูพวกงูกับบางูธรรมดานี่นนะทำมันมันชวมันยังกับประมาณนี้ก็ถือว่าเขาปลอดภัยอยู่มาก็เย็บไปเลยนะแ้วก็อากาศมันหนาวนี่ วันนี้น,นี่อันนี้มอนทุกคนเขาแม่นเอาวันอันนั้นปูนี่บอไบเขาเอาหินปูเนื้อใว,วเจ็บหัวตัวน,นี้ดีกว่าอ่ะทุกคนเลยเดี๋ยวนอนก่อนทุกคนใน้ันนี้เวลาค่อยนอนค่อยชินอนวันนี้ทุกคนเลยค่อยเสียวกะโตค่อยนสุกคนนี้สุกคนนี้นี่อนี้พอมันเป็นถุงนอนนี่ทุกคน ถุงนอนแล้วใช้หลายปีเมื่อคืนนี้เอาประยุทธ์ถุงนอนนี่จังหนาวเขาบางคนกินหนาวเห็นวันนี้ทุกคนเลยนี่เห็นวันนี้นี่เดี๋ยวทุกคนมาเปสพวันนี้นี่แล้วขอดก็นอนนี่นอนวันนี้เดี๋ยวเสพวันนี้มันก็อุ่นแล้วนี่ตัวนี้ก็ขหัง ตรงนี้ับข้างไฟก็อยู่บนนี้นี่ <laughs> อะทุกคนหลวงพีนอนก่อนทุกคนเลยบายบายทุกคน <laughs>